สวัสดีค่ะเพื่อนๆทาง YouTube นะคะ มื้อนี้อุตสาหกะสิไม่มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง พอดีว่า ข่อย อยากได้ไม้ ไม้นี่เป็นไม้ของไอ้ บ้านข่อย ข่อยสิรื้อบ้านนะพี่น้อง รื้อบ้าน เพื่อที่ว่าจะเอาไม้ ไปสร้างบ้านนอกดาวอยู่อุดร เลยจะมารื้อบ้านอยู่นคร แต่ว่าการ ย้ายไม้พี่น้องคะรื้อบ้านเก่าบ้านไม้เก่าแล้วก็ย้าย ไม้ ที่ไอ้รื้อลงมานี่ต้องมีใบ กำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องให้เพิ่นเซ็น ว่าเฮาสิย้าย ไม้ บ้านเก่าเฮานี่ ไปเฮ็ดอยู่หม่องอื่นไปจังหวัดอื่นข้ามจังหวัด เฮาต้องมีใบตัวนี้ แล้วก็มีรูปถ่ายพี่น้อง รูปถ่ายบ้าน ไปปิ่นมาสามใบพี่น้องอันนี้มันเป็นไม้ ข่อยซื้อไม้ไว้เขาเบิกเขาเบิกปลาพอดีเบิกหน้า ข่อยเลยซื้อ ซื้อไว้พี่น้องคะแต่ยังบ่ได้ปูพื้นดอกซื้อแล้วก็ให้เขาเจ้าใส่เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่น เอาขึ้นไว้บนบ้าน บัดนี้มันหลายสิบปีแล้วมันเป็นไม้เก่าพี่น้องสิบสิบห้าสิบหกปีแล้วพี่น้องข่อยซื้อไม้ไว้ ก็เลยว่าสิรื้อบ้านตัวนี้ บ้านไม้ตัวนี้ไปสร้างเป็นบ้านนอกดาวอยู่อุดร ค่ะ อันนี้เฮ็ดไว้เพราะว่ามันต้องมีอะพี่น้องเพื่อเพิ่นตรวจ เพื่อเพิ่นตรวจเพื่อตำรวจเพิ่นตรวจจังซี่เพราะว่าเฮา อ่า เอาไม้ข้ามจังหวัดพี่น้องคะ ถึงจะเป็นบ้านเอ่อถึงจะเป็น ไม้เก่ากะยามันก็ต้องมีใบ ผู้ใหญ่บ้านเซ็น ค่ะ แล้วก็มีรูปถ่าย หาสั่งอยู่พี่น้อง <laughs> หาสั่งอยู่ <laughs> วันนี้ว่าจะคุยกับสั่งว่าสิรื้อลงมาแบบใด เพราะว่าอยู่นี่มันแคบไหมพี่น้อง มันแคบ ก็เลยบ่อยากอยู่ ก็เลยสิไปอยู่อุดรแต่ว่าไม่นะ บ่อยากขายพี่น้องคะมีคนมาถามซื้ออยู่แต่ว่าบ่อยากขาย เสียดาย ก็เลยสิรื้อไปอุดร รื้อเอาทั้งเสาพร้อมได้พี่น้อง เสาก็รื้อ รื้อไปหมดมีหยังรื้อเอาให้หมด <laughs> ค่ารื้อ ค่ารื้อ ค่าขนหมื่นหนึ่งพอเอาอยู่พี่น้องบ่แพง หมื่นหนึ่งว่าสั่น ทั้งรื้อทั้งขน เสาสิบสองต้น เสาสิบสองต้นพี่น้องค่ะ อันละเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ลื้อพี่น้องค่ะ ส่วนใบผ่านทางได้แล้ว <laughs> ค่ะ เหลือแต่ใบผ่านทาง เออเหลือแต่ลื้อลื้อลงมาแล้วก็ขนเลย เขาบอกให้ไปหาไอ้ชักจูงชักจูงโอ้ยบ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวเราคือไปเร็วแท้ประตูนี่ พี่น้องเพิ่นไปเอาเหล้าสาโทมาสู่ข่อยกิน <laughs> เหล้าสาโทมานครพนมต้องได้กินเหล้าสาโทเด้อพี่น้อง อืม เจ้าคือไปไวมาไวแท้
โอ้ใกล้อยู่เนาะ
โอ้
ไปใกล้อยู่เจอวัดนี่
อืมแซ่บได้อล่ะเหล้าสาโทนี่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ
อืมใส่ไอ้ซ่องฟิตเย็นๆเนาะ เย็นๆแล้วก็กินนี่โอ้ย
มันอันนั้นพูดใส่ช่องผิดมันมัน
หวานจ่วยๆหวานไหมพี่น้อง
มันกล้ามพูด เออ เอา มันแข็ง
หวานหวาน
มันแข็งแข็งมันแข็งแล้ว
โอ้
อย่าสิขึ้น
ปานกินน้ำตาลไหม
เออนะครับเอานี่สุด
แต่ว่ามันเมาติกินแล้ว
โยโยกินอะไรก็เมาเลยน้อง
กินหลายก็เมาติ
บอกคือเถอะ
ข่อยว่าหวานคือจังเขากินในเฮลูบอยแหม
เออเออประมาณ
แต่ก็หอมอยู่หอมเข่าหอมเข่ามัก
หักบริ บริบริใส่น้ำตาลได้
เออ
เดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อนนะ
มันคือหวานกระเดียกกระดอแท้เป็นแต่เป็นเบาหวานแท้
อ่า ขึ้นไปเอาอีกก่อน
<laughs> เขาเอิ้นหยังก่อนน้ำตาลเมาบ่อันนี้นะอันนี้บ่น้ำตาลเมาอะ
หมดแล้วสาธุ
เหล้าสาโทติบ่แม่นน้ำตาลเมาติ
สาธุคำ คำน้ำตาลเมาแล้วครับเพิ่นสิเฮ็ดใส่ข้าว
โอ
ใส่ข้าวมุกคืออัน
้
ข้าวขาว
อ๋อไอ้น้ำตาลเมาเนี่ยที่มันเป็นเม็ดข้าวน่ะ
เออเออ
เออ อันนั้นน้ำตาลเมาอันนี้เหล้าสาโทติ
อันนี้สาธุอันนี้
อันนี้สาโท หอมหอมพี่น้องหอมข้าวหมัก
ขึ้นไปเอาอีกก่อนเด้อ นั่งนี่ค่ะ
จ้าอืม ข่อยสิเมา
เนี่ย
ข่อยสิเมาสาโทมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไว้เยี่ยยังมานะ
ยังยังแกไปเติมเงินอยู่
ไม่เห็นเลย
อืมตายพี่น้องเอ้ยบาดตอนนี้ ข่อย เขาเอาเหล้าสาโทมาม่อมข่อย <laughs> เขาเอาเหล้าสาโทมาม่อมข่อยบาดตอนนี้ตาย อืมหวานหอมแม่พี่น้อง คือจังเฮากินในของหวานนี่แหม กินน้ำหวานนี่แหมพี่น้อง แต่เขาเจ้าว่ากินไปกินมามันสิเมาว่าซั่น หอมข้าวหมัก อืม เม็ดเขาเป็นเหลืองๆเว้ย <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อๆนี่ล่ะว่าการอ่าย้ายไม้ข้ามจังหวัด ว่าเราต้องมีเอกสารหยังแหน่ค่ะนี่ล่ะใบก็สิบ่ยากหรอกมั้งพี่น้องไม้ของข่อยมันเก่าแล้ว เก่าไม้เก่าอีหลีพี่น้องเบิ่งก็ฮู้แค่มีใบนี่ก็น่าจะผ่านนั่นล่ะอืมแล้วเราก็มีรูปถ่ายเฮาบ่ได้แบบมันบ่แม่นไม้ดิบแม่พี่น้องถ้าไม้ดิบอาจสิยากอยู่พวกไม้ไอ้ใหม่ๆน่ะเอาเอาเอาฟ้าฮ้องฟ้าคือฮ้องบึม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 แล้วพี่น้องเบิ่งดูบรรยากาศอึมครึมเด้มื้อนี้น่ะแต่ก็ดีพี่น้องอึมครึมจังซี่แหละดีแล้วข่อยมักเนี่ยอึมครึมมักเพราะหยังติมันเย็นพี่น้องเอ้ยให้ข่อยอยากได้บรรยากาศแบบนี้แหละบ่หนาวบ่ร้อนพอดีส่ำนี่พอดีแต่เมื่อวานนี่เกือบตายพี่น้องเอ้ยร้อนหลายข่อยบ่มีหม่องอยู่อาบน้ำสามรอบ <laughs> อาบน้ำสามรอบมื้อนี้โอ้ไข้แน่อืมเบิ่งดูฟ้าฮ้องคือจังฝนสิตกนี่พี่น้องค่ะบรรยากาศมื้อนี้เย็นสบายพี่น้องคะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อจ้ามาเว้าสู่กันฟังผู้ใดสิลื้อบ้านลื้อหยังก็ได้เขาบอกว่าเขาไอไอไอลื้อบ้านย้ายข้ามจังหวัดกะประมาณนี้แหละพี่น้องบ่อยากขายพี่น้องนี่มีคนมาซื้อก็ได้เสียดายเสียดายไหม <laughs> เสียดายไหมเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ